แล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าเส้นทางระบอบทักษิณผ่านพรรคการเมืองพรรคนี้นะไปไม่ถึงการเลือกตั้งพรรคนี้ไม่มีทางไปถึงการเลือกตั้งเพราะพฤติกรรมที่โชว์อยู่ในขณะนี้ปรากฏภาพในโซเชียลปรากฏเป็นหลักฐานต่างๆทั้งคำพูดต่างๆในขณะนี้เนี่ยกับกรณีประกาศของกกต.อันนี้เนี่ยนะบอกเลยว่าไม่รอดไม่รอดแน่นอนผมเคยพูดเลยว่าพรรคนี้มีนักกฎหมายที่มาทำคดีคุณทักษิณอะไรต่างๆพวกนี้ร่วมๆ80 คนผมคนเดียวเอาชนะไม่ได้นี่ผมบอกเลยว่าโง่มากแล้ววันนี้ก็ความโลภก็จะทำให้โง่ให้ตาบอดอีก ในขณะนี้ที่ต้องจับตามองกันให้ดีเนี่ยนะครับ ก็คือ อิทธิฤทธิ์ของประกาศของกกต.
ค่ะ
ที่ออกมารองรับการกระทำการใดๆที่จะ เป็นเหตุแห่งการยุบพรรคตามมาตรา 92 รัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะก่อเกิดอิทธิฤทธิ์มากมาย
อืม
แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็มีผู้ที่รู้สึก ผมว่าคนที่ตกใจมากที่สุดขี้กลัวมากที่สุดนะ คือพรรคเพื่อไทย ออกแถลงการแล้ว
อืม
นะครับออกแถลงการมาแล้วว่ากรณีดังกล่าวจะมีผลอะไรต่างๆแต่พรรคเพื่อไทยผมก็ยังยืนยันนะว่าพวกที่เป็นฝ่ายกฎหมายพวกที่ทำหน้าที่ในการเป็นผู้นำพรรคเป็นเจ้าของพรรคอะไร นี่ยังโง่บัดซบโง่บลม
ค่ะ
นะคือโง่โง่ไม่ส่างซานะโง่โง่สุดๆนะครับ
อืม
ผมเคยพูดนะ ผมเคยพูดเลยว่าพรรคนี้มีนักกฎหมาย ที่มาทำคดีคุณทักษิณอะไรต่างๆพวกนี้ ร่วมๆ80 คนผมคนเดียวเอาชนะไม่ได้ นี่ผมบอกเลยว่าโง่มาก นะครับแล้ววันนี้ก็ความโลภก็จะทำให้โง่ให้ตาบอดอีก แล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าเส้นทาง ระบอบทักษิณผ่านพรรคการเมืองพรรคนี้นะ ไปไม่ถึงการเลือกตั้ง
อืม
พรรคนี้ไม่มีทางไปถึงการเลือกตั้ง
ค่ะ
ผมบอกเลย นะครับเพราะพฤติกรรมที่โชว์อยู่ในขณะนี้ปรากฏภาพในโซเชียลปรากฏเป็นหลักฐานต่างๆทั้งคำพูดต่างๆในขณะนี้เนี่ย
อืม
กับกรณีประกาศของกกต.อันนี้เนี่ยนะ บอกเลยว่าไม่รอด
อืม
ไม่รอดแน่นอนนะครับ อีกพรรคหนึ่งอิทธิฤทธิ์ของพรรคนี้ก็จับตาดูเส้นทางของพรรคก้าวไกลซึ่งผมเชื่อว่า ไม่รอด นะครับรอดยาก นะครับไม่รอด
แล้ว พปชรอะคะที่คนจับตากันมากๆเพราะความผิดดูเด่นชัดซะเหลือเกิน
ผมว่า คือบางเรื่องเนี่ยมันจะมีอำนาจเด็ดขาดกับอำนาจในการตัดสินใจในการ balance สภาพปัญหานะ แต่ถ้าเอาผมนะเอาผมเลยเนี่ยไม่รอด
พปชรก็ไม่รอด
ไม่รอดนะครับ
อืม
แล้วก็ ยังมีอีกหลายพรรคนะ
โอ
ห้รือกรณีที่ออกมา ที่ปปช.ออกมาพูดเรื่องที่ดินเนี่ย
อ่าค่ะ
จริงๆไม่ใช่10นะ
อืม
ไม่ใช่10มีเยอะกว่านั้น
อ๋อ
แล้วก็ไอ้พวกบรรดาสสไอ้พวกรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยมันชอบมากเรื่องที่ดิน
อืมเพราะเห็นล่าสุด คือที่ทีเซอร์เนี่ย10แต่เลขาปปชบอกว่ามีนักการเมืองที่เขาจะเชือดนะคะถือครองที่ดินเนี่ยสส6สว1
เกินนะ มีอีกเพียบอะนะ
อืม
อันนี้ผมสนับสนุนนะเพราะเป็นเรื่องดีจะได้เอาที่ดินคืนประชาชนบ้างนะครับเอาที่ดินคืนประชาชนบ้างและพวกนี้ก็คือมันกลายเป็น
อืม
คือที่ดินในประเทศนี้มันไม่ควรเป็นเครื่องเล่นหรือของสะสมในเชิงความร่ำรวยหรือบุญบารมีของใคร ใช่ไหม ยิ่งผู้ที่มาออกทำหน้าที่ในการออกกฎหมายในการอะไรต่างๆพวกนี้แล้วมาอาศัยตรงนี้ต้องเอาให้เด็ดขาด นะครับแล้วมันก็จะไปเสริมภาพของ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ได้ด้วย นะครับ แน่นอนเราที่ผ่านมาไม่ทำจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าวันนี้ควรจะทำ เพราะนี่เป็นประโยชน์ประชาชน
จะไม่ถูกมองว่าเป็นการแบบ
ก็ไม่เป็นไร ที่จะถูกมองก็ถูกมองไปมันต้องโดนมองอยู่แล้วก็ทำมาแบบนี้ใช่ไหม ก็เดินมาเส้นทางแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ยังไงมันก็ต้องโดนมองแต่ว่าผมก็มองในแง่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ถ้าผลที่เกิดขึ้นไอ้พวกเร็วๆชั่วๆใช่ไหม ไปเล่นแร่แปรธาตุเรื่องที่ดินโดนถ้าบ้าง ก็ดีถูกไหมล่ะ
อืมค่ะ
มันก็ดี
อืม
นะครับในแง่ กรณีของพรรคภูมิใจไทยกับการปรากฏตัวของ
คุณชูวิทย์
ซีรีส์รอบใหม่ของแกหน้าทำเนียบนะครับ
เงินทอนตั้ง30,000 ล้านนะคะ
อันนี้ก็จะลุกลามบานปลายใหญ่โตนะ
โอ
จะลุ้กลามบานปลายใหญ่โตแล้วก็ มีพยานหลักฐานที่เรียกว่า เอาว่าน่าจะตั้งข้อกล่าวหาได้
อ๋อ
นะครับส่วนจะไปได้ มากน้อยขนาดไหนนั่นอีกเรื่องนะแต่ว่าเอาเป็นที่สงสัยของสังคม
อืม
อาจจะถึงขั้นตั้งข้อกล่าวหาในการดำเนินคดีเนี่ยอาจจะไปถึงแต่ผลของคดีนี่ยังไม่ชัดนะในขณะนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็การปรากฏตัวออกมาของคุณชูวิทย์เนี่ย กับเส้นทางของคุณชูวิทย์ในขณะนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณชูวิทย์ดำเนินการต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีผลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ
อืม
มีผลกับพรรคภูมิใจไทย มีผลกับพรรคของคุณวราวุธ
ด้วยเหรอคะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีผลกับพรรคก้าวไกลบ้างบางส่วน
อืม
นะครับแล้วก็จะมีผลกับพรรคพลังประชารัฐ
อืม
นะครับส่วนคุณชูวิทย์จะกระจายได้แค่ไหนเข้าลึกได้แค่ไหนนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้อง อยากกระพริบตา
รวมไทยสร้างชาติด้วยไหมคะกับกรณีที่เขาเช่าตึกตรงซอยอารี5ที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
คือตรงนั้นเนี่ยมันแก้ไม่ยาก
อ๋อ
มันแก้ไม่ยาก
ค่ะ
คือ ผมเคยพูดแล้วว่าอันนั้นเนี่ยโอเคในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยมันอาจจะตอบกันได้
ค่ะ
แต่ในแง่ภาพลักษณ์ของพรรคเนี่ย มันตอบไม่ได้ความสง่างามทางการเมืองความชอบธรรมทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันตอบไม่ได้ ฉะนั้นทางออกของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็คือจะต้องย้ายที่ทำการซะ
เออก็จบ
ก็จบนะผมว่ามันมาแค่ระดับนี้นะข้อมูลฟังจากในโลมจากใครมันก็มาอยู่แค่นี้
อืม
แต่ว่าภาพลักษณ์เนี่ยเสียหายถูกตั้งข้อสงสัยเนี่ย
อืม อืม
เป็นไปได้
อืม
นะครับแต่ว่าก็ย้ายพรรคซะ ทำตัวเองให้มันคลีนนะครับแต่ว่า
อืม อืม
สิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วสังคมก็พูดได้วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับวิเคราะห์ได้ ฉะนั้นในแต่ละอันเนี่ยเฉพาะอิทธิฤทธิ์ของ ในเรื่องของการออกระเบียบใหม่มาเนี่ย
อืม
นี่ก็ไปดูเอานะครับ ไปดูเอา ส่วนวันเวลาน่าจะเกิดช่วงไหนเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ตู่เขาพูดเพราะว่าในทางการเมืองมันจะมีเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองจังหวะเวลาที่มันต้องเดินต้องวางเพื่อให้มันเป๊ะเป๊ะเรียกว่าฟันปั๊บแล้วก็
ค่ะ
หมายความว่าง่อยเปี้ยเสียขา
อื
เดินไม่ได้เลยนี่อันที่หนึ่งนะครับ
ม อ่า
อันที่สองก็คือว่าเรื่องที่ กรณีที่ไปสัมพันธ์กับคนต่างด้าว ถูกนำมาคำนวณประชากรในเขตพื้นที่เพื่อมีผลต่อสส
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันก็จะมีเส้นทางเดินของมันเนี่ยไป อีกไกล และส่วนนี้ก็จะทำให้ระบอบสามปอนะครับ เนี่ยดำเนินการได้หรือคุณประยุทธ์เนี่ยดำเนินการ ตามกฎหมายต่อไปได้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของการใช้อำนาจที่มันไม่ถูกไม่ชอบธรรม แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าไอ้สภาพที่กฎหมายมันเดินได้เนี่ย เวลามันเข้าข้างใครมันก็เกิดประโยชน์ครั้งนั้นนะสังคมก็ใบ้กับเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ฉะนั้นเส้นทางนี้เนี่ยในขณะนี้เนี่ย อันที่หนึ่งถ้าฟังกกต.พูดนะ
ค่ะ
กกต.เขาบอกเขาใช้มาตลอด นั่นยอมรับนะ
อ่า อืม
ยอมรับว่ามีการใช้วิธีแบบนี้มาตลอด
อือฮึ
นั่นเท่ากับว่า การยอมรับนั้นเนี่ยมันมีผลที่ทำให้สัดส่วนทางการเมืองสัดส่วนสสเนี่ย มีความผันแปรมาโดยตลอด
ค่ะ
เมื่อมันมีความผันแปรตรงนั้นเนี่ยมันย่อมกระทบกับว่าเที่ยงธรรมโปร่งใส
อือฮึ
มาโดยตลอด
ค่ะ
เพียงแต่ว่ายังไม่มีผู้ร้อง
ใช่
ทีนี้ถามว่าพอมีผู้ร้องปั๊บเนี่ยแล้วศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัย นะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย อันที่หนึ่ง ถ้ามองพื้นๆนะครับก็อาจเป็นกรณีว่าทำให้สิ้นความสงสัย
อืม
นะครับทำให้สิ้นความสงสัย แต่กรณีที่จะทำให้สิ้นความสงสัยเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญสามารถเลือกทางไม่รับคำร้องได้
เออ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องก็เท่ากับว่าสิ้นสงสัยแล้ว
อ่ามันก็ถูกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ถูกไหม มันถูกอยู่แล้ว
ก็ไม่รับ
แต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเนี่ย มันทำให้คิดได้ว่าความชัดเจนของมันคืออะไร
อ๋อ
ถูกไหม
อืมอืม
ความชัดเจนเนี่ย มันคืออะไร
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าไปดูบทบัญญัติมาตรา 86 ใช่ไหมเรื่องราษฎรเนี่ย ต้องเข้าใจว่าราษฎรกับทะเบียนราษฎร
เออ
เป็นคนละส่วน
อ่า
ข้อโต้เถียงที่กกต.เอามาใช้ในตอนแรกก่อนที่จะมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย กกต.พูดถึงทะเบียนราษฎร
ใช่ใช่
ไม่ใช่ราษฎรนะ
อ่าใช่เพราะว่ามีต่างด้าวอยู่ในทะเบียนราษฎร์ด้วยอืม
ทีนี้บทบัญญัติ มาตรานี้เนี่ยมันบัญญัติขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้ง ไม่ใช่บัญญัติขึ้นมาเพื่อประโยชน์ทางทะเบียนราษฎร เอาเจตนาของมันก่อนเอาประโยชน์ของมันที่จะใช้ก่อนเป้าหมายของกฎหมายก่อน
ค่ะ
เป้าหมายของกฎหมายเนี่ยกำหนดขึ้นมาเพื่อประโยชน์แห่งการเลือกตั้งโดยเฉพาะโดยตรง
แต่ก็มีคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งหมายถึงที่เป็นคนไทยถูกไหมฮะมันก็รวมอยู่ในนี้ด้วยอยู่เหมือนกัน
ไม่รวมเพราะมาตรา 86 เขียนว่าราษฎรไม่ได้เขียนเรื่องทะเบียนราษฎร
อืม
เขาพูดเรื่องราษฎรเขาไม่ได้พูดเรื่องทะเบียนราษฎร แต่กกต.เอาเรื่องทะเบียนราษฎรเนี่ยมาเถียง แล้วก็บอกว่ายึดถือตามนี้ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่ยึดถือตามทะเบียนราษฎรกกต.ทำหน้าที่ได้ไหม อันนี้ไม่ได้ แต่การยึดถือทะเบียนราษฎรเนี่ยมันต้องยึดถือตามทะเบียนราษฎรทั้งหมดหรือเปล่า อันนี้บอกได้ว่าไม่จำเป็น เพราะระบบทะเบียนราษฎรปัจจุบันเนี่ยมันบอกได้ว่า ผู้มีสัญชาติไทยเนี่ย มีเท่าไหร่
อืม
เป็นชายเท่าไหร่
ค่ะ
เป็นหญิงเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็แบ่งช่วงอายุได้ด้วยว่ามีอะไร เท่าไหร่
อืม
และก็บอกได้ว่าผู้ที่ ไม่มีสัญชาติ
อืม
ที่ปรากฏอยู่ในทะเบียนราษฎร์ทร13ทร14ก็จำแนกได้อีกว่าเป็นชายเท่าไหร่
อืม
เป็นหญิงเท่าไหร่
ค่ะ
และกลไกของมหาดไทยบวกกับกระทรวงแรงงานเนี่ยก็จะทำให้รู้ ถิ่นที่อยู่ของคน พวกนี้ได้ด้วย ฉะนั้นเนี่ย กกต.จะไปเหมารวมอย่างนั้นเนี่ยหยิบยกทั้งหมดมาเนี่ยที่ไม่สอดคล้องกับการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้ นะครับเพราะที่กฎหมายในส่วนของการเลือกตั้งที่บัญญัติต่อไปจากมาตรา 96 เนี่ย มันกำหนดเรื่องสัญชาติไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าผู้ที่จะใช้สิทธิ์ ในการลงคะแนนเลือกตั้งหรือผู้ใช้สิทธิ์รับเลือกตั้ง ฉะนั้นอันนี้เนี่ยมัน จึงมีปัญหาและก็เป็นเหตุที่ ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณา